ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลบ กระดาษเปล่าหรือว่าลบหน้าเปล่านะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ สมมุติว่าเราทำงานนะครับทำเอกสารหรือว่าทำรายงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ จนจบที่หน้า สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ มีหน้าเหลืออยู่นะครับในหน้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราต้องการลบ หน้า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยออกเพราะว่าเวลาเราปริ้นนะครับเขาก็จะติดหน้าเปล่ามาด้วยนะครับซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นนะครับ วิธีการก็คือว่า เรามาที่ เรามาคลิกที่ Home นะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ก็มาที่เครื่องหมายนะครับมาเครื่องหมายตัวนี้นะ อ่า ก็ลองคลิกดูนะครับ พอคลิกปั๊บนะครับ เราก็จะเห็นว่า มีเครื่องหมายตัวนี้นะครับอยู่ในหน้าต่อไปนะครับในหน้าที่ว่างซึ่งจริงๆแล้วการที่ มีหน้าว่างอยู่นะครับเพราะว่าเรามีเครื่องหมายตัวนี้อยู่นะครับแต่มันโดนซ่อนไว้แค่นั้นเองนะครับเราก็คลิกนะครับเพื่อที่จะดูมันนะครับ ทีนี้เราก็หาเครื่องหมายตัวนี้ครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ อันสุดท้ายที่อยู่ในหน้ากระดาษนะครับเราก็มาเจอว่า มีเครื่องหมายตัวนี้ อยู่นะครับอันนี้เป็นอันสุดท้ายนะครับ ก็ให้เราคลิกนะครับวาง cursor แล้วก็คลิกให้มีเครื่องหมาย กระพริบนะครับ ตรงหน้า เครื่องหมายสุดท้ายนะครับแล้วก็กด backspace บนแป้นพิมพ์นะครับหรือว่ากดลบนั่นแหละ เราก็ลบไปเรื่อยๆนะครับ ลบไปเรื่อยๆจนเครื่องหมายเนี้ยมาอยู่ที่ตัวอักษรสุดท้ายนะครับ ของ หน้ารายงานของเรานะครับหรือว่าของงานของเรานี่แหละครับ แล้วก็หน้าอื่นๆก็จะหายไปนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Home นะครับแล้วก็กด แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ อ่าก็เป็นอันว่าเราลบเครื่องลบหน้าเปล่าเรียบร้อยนะครับ ก็แค่นี้นะฮะก็ลองกลับไปทำกันดูนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ